โอ้ลิเวอร์พูลคาบ้านนะครับหงแดงคาบ้านครับ วนลูปเดิมอีกแล้วครับอลิงบลาวฮาแลนด์กดจุดโทษครับนาทีที่ เก้าสิบบวกสาม แมนซิตี้ฮึดท้ายเกมครับรัวแซงลิเวอร์พูลคาบ้านแบบช็อกไปเลย สองหนึ่ง ตอนแรกจะ สามหนึ่ง แล้วนะโซบอสไลก็ไปดึงไปเหนี่ยวกับฮาแลนด์ครับ สุดท้ายก็ไปโดนใบแดง โดมินิกโซบอสไลครับตะบันฟรีคิกชนเสาเข้าเป็นประตูขึ้นนำให้กับทางด้านลิเวอร์พูลแต่มาพลาดโดยลิงบลาวฮาแลนด์ครับมงต่อให้กับแบรโดซิวาสอดมาจิ้มเข้าไปตีเสมอก่อนไอซอนเบรเกอร์มาทำเสียจุดโทษช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับให้กับอลิงบลาวฮาแลนด์กดไม่พลาดพาแมนซิตี้ครับบุกมาชนะลิเวอร์พูล สองหนึ่ง ไล่ตามอาร์เซนอล หก แต้มเท่าเดิมนะครับ โอ้โหสุดๆจริงๆนะฮะเกมนี้ถือว่าดราม่ามากๆหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยได้พักมาเต็มๆครับวันนี้จัดชุดใหญ่ลงสนามอูโกเอลิเก้นำเกมรุกร่วมกับโมซาร่าแล้วก็เคอร์ดี้กักโป แล้วก็มีโซบอสไลน์เล่นแบ็คขวาฉะนั้นของแมนซิตี้วางลิงบลาวฮาแลนด์เป็นหน้าเป้าโดยมีโอมามามูชลงมาป่วนอีกคนแต่ไรยันชกีก็เป็นแค่สำรองนะครับ เริ่มเกมมาถึงแมนซิตี้เนี่ยเกือบได้ประตูขึ้นนำก่อนเลยครับแบรโดซิวาพาบอลมาเองก่อนแทงทะลุช่องให้กับฮาแลนด์หลุดไปแล้วครับแต่ยิงไปติดอลิสันเบรเกอร์ที่พุ่งออกมาขวางทันก่อนเกอร์เคสมาช่วยพ้นอันตรายนะครับ ทีมเยือนได้ฟรีคิกระยะไกลครับแบรโดเปิดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วเป็นคูซานอฟที่โถมโหม่งคนเดียวแต่บอลเนี่ยยังหลุดออกหลัง เป็นแมนซิตี้ที่ได้ลุ้นแทบจะฝ่ายเดียวครับเอนูรี่ลากบอลสุดเส้นซ้ายก่อน อ่าไหลกับฮาแลนด์แปลกลับมาให้กับมามูชยิงไม่ถนัดหลุดออกหลังไปเอง ลิเวอร์พูลเนี่ยเพิ่งได้ลุ้นอีกนะครับแม็กอลิสเตอร์จ่ายมาให้โมซาร่าจับก่อนพยายามยิงด้วยขวาแต่ไปติดมาร์เกฮีที่ตามมาจิ้มได้ทัน โรดี้นะครับหลุดมาทางขวาก่อนตวัดบอลเลยมาทางเสาไกลฮาแลนด์เนี่ยพยายามยิงยัดมาที่เสาแรกอลิสันเบรเกอร์นะครับก็ยังไม่พลาดรับเอาไว้ได้ ลิเวอร์พูลพาบอลขึ้นไม่ขึ้นจริงๆนะครับคราวนี้เป็นทางมามูชครับเห็นช่องจากระยะไกลกว่า สามสิบห้า หลาบอลพุ่งข้ามคานไปแบบไม่ได้ลุ้น ลิเวอร์พูลเนี่ยโวยจะเอาจุดโทษเป็นฟรีคิกที่เปิดไปเข้าไปแล้วนะฟานไดเนี่ยโหม่งตั้งมาให้ซาร่าที่มีแบรโดซิวาแปะหลังล้มลงไปแต่ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไร วี อาร์ ก็ไม่แย้งนะครับ มาต่อกันครึ่งหลังครับโซบอสไลเนี่ยรับบอลคืนมาจากโมซาร่าก่อนตัดสินใจยิงไกลบอลพุ่งเรียดเข้าซองของดอนนารุมา เวียสนะครับไปแย่งบอลมาได้ในกรอบเขตโทษไหลให้กับโคดี้กัปโปต่อมาที่เอกิติเก้ปั่นจังหวะแรกแต่บอลโค้งหลุดเสาไกลเท่านั้นนะครับ โอ้โหแมนซิตี้เนี่ยเกือบได้เหมือนกันนะมามูชไหลคืนมาให้เซเมนโยยิงด้วยขวาทันทีครับบอลเข้ามืออลิสันเบรเกอร์ที่ลุกมาเตะสวนกลับเอกิติเก้ออกไปทางซ้ายให้กับโมซาร่าที่ยกบอลคืนมาให้เอกิติเก้โขกเหน่งๆแล้วแต่โอ้โหหลุดเสาไปนิดเดียวนะครับ โอ้โห รูเบน เออัสได้บอลอยู่กลางสนามแล้วก็ไม่เห็นใครกันมาเลยตัดสินใจลากไปยิงด้วยซ้ายบอลหลุดเสาไปไม่มากนะครับเกมสวนกลับของลิเวอร์พูลเนี่ยกักโปกระชากมาก่อนจ่ายบอลไปติดแล้วมาเข้าทางของ วี เอส แปรยัดไปติดเกฮีที่ล้มขวางทางอยู่เอาไปเอามาลิเวอร์พูลได้ฟรีคิกระยะเกือบสามสิบห้าหลาแล้วเป็นโซบอสไลครับวิ่งมาอัดเต็มข้อเลยนะครับบอลพุ่งมาตรงกลางแล้วเลี้ยวหนีดอนนารุมาเช็ดเสาขวามือเข้าไปเฉยดอนนารุมาได้แต่ยืนมองหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสวยงามมากลูกยิงของโซโบนะฮะ แล้วแมนซิตี้เนี่ยกลับมาบุกใส่แล้วมาได้ประตูครับเชกียกบอลมาให้ฮาแลนด์โขกต่อแล้วเป็นแบรโดซิวาสอดมันดีดผ่านอลิสันเบรเกอร์เข้าไปกลายเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วแมนซิตี้เนี่ยมาได้จุดโทษดราม่าอีกจังหวะครับเชกียกบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษนูเนสจิ้มถึงบอลก่อนแล้วเป็นโดนอลิสันเบรเกอร์รวบล้มลงไปนะผู้ตัดสินชี้เป็นจุดโทษแล้วเป็นฮาแลนด์แปรไปทางซ้ายเข้าไปเลยครับสองประตูต่อหนึ่ง แล้วช่วงทดเจ็บเนี่ยอลิสันเบรเกอร์ขึ้นไปไม่ยอมลงนะฮะก็กลายเป็นไรอันเชกีที่ยิงจากกลางสนามแล้วโซบอสไลกลับฮาแลนด์เนี่ยไปดึงกันโอ้โหคำมัมทั้งคู่นะก่อนผู้ตัดสินนะครับมาเช็คฟาวล์ก่อนให้ใบแดงโซบอสไลแล้วกลับมาให้ฟรีคิกแทนนะครับฟรีคิกของทาง แมนซิตี้เนาะตอนแรกก็ไม่ได้ก็นึกว่าจะให้ประตูแต่ไม่ได้ให้นะครับ ก่อนหมดเวลาเอ็นนูรี่เนี่ยลากมายิงไปติดอลิสันเบรเกอร์แล้วไม่กล้าครับกดไปติดเซฟดอนนารุม่าก่อนจบเกมครับแมนซิตี้บุกมาชนะลิเวอร์พูลคาบ้านครับสองประตูต่อหนึ่งขยับตามอาร์เซนอลเป็นหกคะแนนเหมือนเดิมนะครับโอ้โห ถือว่า เกมนี้โอ้โหดราม่าซ้อนดราม่านะครับลิเวอร์พูลนำแท้ๆนะครับ แต่ก็วนลูปเดิมนะนาต้านไม่อยู่ครับ พอนำแล้วก็เป๋มีเป๋เหมือนกันเนี่ย สถานการณ์นะครับอุ้ยนะ เอาง่ายๆคือ ครองครองเกมตัวเองไม่ได้นะครับประคองไปไม่ได้ครับก็ถือว่าเจอจุดเดิมแก้ปัญหาเจอจุดเดิมก็เป็นอย่างเงี้ยนะฮะสำหรับทางด้านหงแดงลิเวอร์พูล โอ้ทุกคนคิดเห็นยังไงกับเกมนี้คอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับผมงานหยาบเลยนะโอ้ฟอร์มแบบนี้โอ้โหนะฮะก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันไป แต่พูดถึงว่ามันก็สูสีมันก็สนุกอีกเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ